สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วันประจำวันพุธที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็มาดูกันเป็นแนวทางค่ะ ในแต่ละวันเจอกันทุกวันนะคะ ต้องขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ รวมถึงการที่ มาคอมเมนต์กันนะคะ รู้สึกดีแล้วก็อยากขอบคุณนานแล้ว แล้วก็ถือโอกาสว่าคลิปนี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ เอาล่ะ เรื่องการงานการเงินความรักและก็สุขภาพเช่นเคยนะคะ แล้วก็เลขนำโชคจากหน้าไพ่นะ ถ้าสมมติว่ามีคนเกิดวันไหนที่แม่หมอลืมบอกเลขนำโชคเหมือนเมื่อวานนะคะ ก็จะไปพิมพ์ให้ที่คอมเมนต์นะคะ เอาล่ะ สีมงคลประจำวันนี้ค่ะวันพุธ ท่านไหนต้องการเสริมดวงเรื่องความรักความสัมพันธ์เลือกใช้สีเหลืองนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันอังคาร การงานความสำเร็จต่างๆจะเป็นสีส้มนะคะ เงินเงินทองทองนี่ดำกับเทาค่ะ ซึ่งยกเว้นคนเกิด วันศุกร์นะคะ ดำกับเทา เลี่ยงไปใช้สีอื่นเนาะ สีที่ควรจะหลีกเลี่ยงในวันนี้คือวัน เอ่อ คือสีชมพูค่ะ เราจะมาเริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์เลขนำโชคของคุณนะคะ สี่สามสาม ค่ะ สี่สามสาม การงานนะวันนี้ก็ดูดีนะคะ โอเคนะ มีความมั่นคงในระดับหนึ่ง มันอาจจะดูนิ่งๆเงียบๆ แต่ทุกอย่างยังเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวก ยังมั่นคง ยัง ยังคงแบบว่า เอ่อ ทำงานอยู่ตรงนี้นะคะ ด้วยดี แล้วก็รอคอยความสำเร็จอยู่เบื้องหน้านะ เอาเป็นว่าวันนี้แม้จะนิ่งก็ถือว่าทำงานแบบประคองตัวไปก่อนนะคะ มันไม่หวือหวานะคะ แต่มันก็ยังดีอยู่ เรื่องของการเงินนะ มีใช้จ่ายสบายนะ คุณเองส่วนใหญ่ใช้จ่ายกับเรื่องของการกินการอยู่นะ ซื้อของกินเข้าบ้านอะไรเงี้ย แล้วก็ใช้จ่ายเพื่อความสะดวกสบายของเรานะ มีใช้จ่ายสบายมากค่ะนะ ไม่มีปัญหา เรื่องของความรักความสัมพันธ์ดีนะคะ วันนี้มีความสุขคนโสดเองนะ ท่านไหนที่ยังไม่มีคนคุย วันนี้จะมีมิตรภาพดีๆ มีคนดีๆเข้ามาพูดเข้ามาคุยแล้วเราก็รู้สึกดีด้วยนะ อาจจะยังบางท่านยังอยู่ในสถานะเป็นเพื่อน แต่ว่าอาจจะมีนัดกินข้าวนัดเดทนะ คุยกันแบบดีแล้วก็รู้สึกดีมากขึ้น มีโอกาสพัฒนา ท่านไหนที่คุยคุยกันมาบ้างแล้ว จากที่แบบว่าเออแบบเก็บความรู้สึกอะวันนี้อาจจะมีการเปิดเผยความรู้สึก อาจจะมีการเปิดตัวว่าเออเรารู้สึกต่อกันมากกว่าเพื่อนนะ อาจจะเปิดตัวกับเพื่อนฝูงว่าเออฉันคุยกับคนนี้อยู่นะอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นวันที่มีความสุข เอ่อคนที่มีแฟนมีคู่ดีเช่นเดียวกันนะ ที่ทะเลาะกันก็จะได้กลับมาปรับความเข้าใจนะ ทุกสิ่งทุกอย่างดูดีดูมีความสุข คนที่มีความสุขอยู่แล้วก็ได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ วันดีก็ดีทุกเรื่องนะ สุขภาพร่างกายก็ยังถือว่าแข็งแรงดี นอกจากคนที่แบบว่าเออมีปัญหาเรื่องโรคภูมิแพ้นะ ปัญหาเกี่ยวกับระบบฮอร์โมนอะไรต่างๆนานา ก็อาจจะทำให้อารมณ์เราเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงหงุดหงิดง่ายหน่อยก็ควบคุมนะคะ ตามสมควรนะ มันไม่มีอะไรรุนแรงค่ะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ คนเกิดวันจันทร์การงานเด่นมาก เลขนำโชคของคุณนะคะหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์โอ้มาเลขหนึ่งมาเลยนะคะสามตัวหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะ เรื่องการงานนะคะถือว่าวันนี้ดีแล้วก็โดดเด่นสุดๆนะทำอะไรก็ดีทำอะไรก็สำเร็จนะบางท่านได้รับมอบหมายงานใหม่ ที่ตกงานไปสมัครงานก็ได้งานแน่นอนนะคะวันนี้ต้องบอกว่ามีการเริ่มต้นใหม่ๆเปิดกิจการใหม่ได้นะคะทำอะไรใหม่ๆได้ทุกอย่างเพราะว่ามันมีโอกาสสำเร็จและมันเป็นวันที่คุณดวงดีเรื่องของการงานมีโชคเรื่องงานค่ะ ส่วนการเงินก็มีใช้จ่ายสบายๆแหละนะไม่ไม่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรค่ะวันนี้มันอาจจะไม่ถึงขั้นที่ว่าโอ้จะต้องมีเงินเข้ามาโน่นนี่นั่นแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราอยากจ่ายเราอยากซื้ออะไรเราได้ซื้อนะแล้วก็มี <coughs> มีความสุขมากนะในการใช้เงิน อ่าในเรื่องความรักล่ะคนโสดนะก็อืมมันมีคนอยากจะคุยกับคุณนะนะแต่ว่าคุณเองคุณอาจจะยุ่งเรื่องงานภาระฉันเยอะฉันไม่มีเวลาที่จะคุยกับใครนะหรือบางท่านถ้าแอบรักใครชอบใครหรือเราพยายามจะจีบใครอยู่มันก็ยังยังเหนื่อยอยู่เนาะแต่ยังมีความหวังที่ดีอยู่ข้างหน้านะคะอย่าเพิ่งท้อนะเราอาจจะหยุดพักสักหน่อยแล้วก็ค่อยลุยใหม่เนาะในการจีบ คนมีแฟนมีคู่นะต้องเอาใจใส่กันให้มากกว่านี้ค่ะบางทีเราภาระเยอะงานเยอะแฟนเราก็เช่นเดียวกันนะอาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ค่อยไปไหนมาไหนนะยังรักกันเท่าไหนก็รักกันเท่าเดิมแหละแต่มันไม่เพิ่มมากขึ้นโอกาสในการพัฒนามันมีแต่ว่ามันช้าเพราะเรามันมันอาจจะมีอุปสรรคบางอย่างหรืออาจจะด้วยเรื่องงานเรื่องอะไรหลายอย่างเพราะฉะนั้นอาจจะต้องลดภาระส่วนตัวลงแล้วก็เพิ่มเวลาที่จะอยู่ด้วยกันมากขึ้นนะคะ เรื่องของสุขภาพ ยังถือว่าแข็งแรงนะคะนะตัวคุณเองแม่หมอมองว่าคุณดูแลตัวเองค่อนข้างดีแต่ว่าบางทีด้วยกิจวัตรเรานะเอาเราทำงานเยอะไปไหมนะพักผ่อนน้อยไปหรือเปล่ามันอาจจะยังไม่สมดุลก็ได้นะหรือบางท่านทำงานนั่งโต๊ะอยู่นานๆนะหรือมีความเครียดนานๆนะสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่องปวดหัวไมเกรนประมาณนี้เนาะหรือมีอาการแบบเกี่ยวกับในช่องท้องนะกรดแก๊สเยอะอะไรพวกอย่างเงี้ยกรดไหลย้อนอะไรก็ว่ากันไปเพราะว่านั่งทำงานนานนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ สองเก้าค่ะสองเก้า เรื่องการงานนะการงานถือว่าวันนี้ก็อาจจะมีเรื่องต้องทำเยอะแยะมากมายนะคะงานล้นมืออาจจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยนะคะ ต้องระมัดระวังว่าเออเราทำงานไม่ทันเพราะว่าเราเราทำหลายอย่างเกินไปหรือเปล่าคุณอาจจะต้องบริหารจัดการเวลาในการทำงานนะคะประคับประคองให้อ่ะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยอันนี้ก็ไม่มีปัญหาประมาณนี้เนาะนะต้องบอกว่าดูแลในเรื่องของบริหารจัดการเวลาดีๆกลัวทำงานไม่ทันนะคะ เรื่องของการเงินอุ้ยใช้จ่ายสบายของคุณหนักไปทางการกินนะคะกินอยู่อะไรพวกนี้นะฉันจ่ายเต็มที่นะขอให้ฉันอิ่มหรือฉันอยากกินเออฉันได้กินในสิ่งที่ฉันอยากจะกินประมาณนั้นก็จ่ายไปทางนั้นแต่ว่าโดยรวมก็ไม่เดือดร้อนนะคะ แต่อย่าลืมว่าบางทีอนาคตมันไม่แน่นะ <laughs> เอ่อ เรื่องของความรักค่ะ คนโสดนะ คนโสดวุ่นวายกับการทำงานนะ คุณไม่พร้อมที่จะมีใครจริงจังนะ ไม่พร้อมคบใครจริงจัง คือคุยได้ คุยเล่นได้ แต่ว่าอาจจะด้วยคุณยังสนุกกับเรื่องงาน คุณยังสนุกกับ เอ่อ อิสระในการที่ฉันอยากจะไปไหนก็ไป อยากจะทำอะไรก็ทำนะคะ คุยแต่ว่ายังไม่ ยังไม่จริงจังนะคะ ยังไม่พร้อม ความรักของคนมีคู่มีแฟนเนี่ยนะ ก็ยังถือว่ารักกันดีอยู่นะ มันอาจจะมีปัญหาจุกจิกเล็กน้อย เพราะว่าเออบางทีอาจจะทั้งคุณหรือตัวแฟนคุณนะ ยัง เอ่อ วุ่นวายกับเรื่องของการงาน หรือว่าสนุกตื่นเต้นกับอะไรอย่างอื่นที่มันไม่ใช่เรื่องของความรัก มันก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ดูแลกันสักเท่าไหร่ ก็ต้องพยายามเข้าใจกันนะคะ เรื่องของสุขภาพนะ ถือว่าก็สมบูรณ์แข็งแรงนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าบางทีอาจจะตัวคุณเอง คุณอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจตัวเองสักเท่าไหร่นะ อาจจะกินเยอะแล้วก็อ่าโอเค มัน มันอืดๆเหนื่อยๆ ไม่ค่อยออกกำลัง ไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะมีโรคที่มัน โรคภัยที่มันรอที่จะแบบว่าแสดงออกมาอยู่ เพราะฉะนั้นนะ อ่า กิน ถ้ากินเยอะก็ต้องออกกำลังกายให้เยอะขึ้นนะคะ กินน้อยก็อ่ะไม่เป็นไรนะ <laughs> ถือว่าต้องดูแลสุขภาพให้ดีกว่านี้นะคะ เราประมาทไปนิดนึง คนเกิดวันพุธค่ะ วันพุธ เลขนำโชคคนเกิดวันพุธนะคะ มาหลายเลข หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม ค่ะ หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม เรื่องการงานนะคะ วันนี้ไม่ค่อยสบายใจนะ คนเกิดวันพุธมันเหมือนกับเราไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง ไม่ค่อยมั่นใจในงานปัจจุบันที่ทำ ไม่มั่นใจในอนาคตมันจะไปถึงไหน เอ๊ะ มันยังก้าวหน้าหรือเปล่านะ หรือบางทีบางท่านก็เจอสถานการณ์ไม่ค่อยมีความสุขในที่ทำงานนะ เอ๊ะ เพื่อนร่วมงานดูซุบซิบนินทาพวกเนี้ยนะ ไม่หวังดีกับฉันใช่ไหม นินทาฉันหรือเปล่า คือมันเหมือนกับว่ามันเป็นวันที่เรารู้สึกเหมือนเรา เราอ่อนไหวกับสถานการณ์ต่างๆรอบตัว ไม่ว่าจะจริงจังหรือไม่จริงจัง ฉันคิดเยอะ ฉันคิดมากไปหมดเลยนะ เอาเป็นว่าเราต้องตั้งสติเนาะ ตั้งสติแล้วก็เอาตัวรอดจากวันนี้ไปก่อน อนาคตไม่ต้องไปกังวลนะคะ เราทำวันนี้ให้ดีที่สุด เดี๋ยวอนาคตก็ดี ส่วนบรรยากาศในการทำงาน เราสามารถทำให้มันสดชื่นมากขึ้นได้นะคะ ก็พยายามปล่อยวางเนาะ นะ อย่า อย่าทำให้ตัวเองเสียสุขภาพจิตค่ะ เรื่องของการเงินดีนะคะนะ ทุกสิ่งทุกอย่างบางทีบางท่านมีปัญหาการเงินมาตลอดนะ วันนี้ก็จะมีทางออกทางไปละนะ เริ่มรู้ว่าเออฉันจะต้องทำยังไงเพื่อให้ได้เงินมากขึ้น จะจะคือมันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมันจะเริ่มเป็นจุดเปลี่ยนในเรื่องการเงินที่มันจะดีต่อไปในอนาคตนะคะ ท่านที่การเงินดีอยู่แล้วนะ ต้องปรับเปลี่ยนในเรื่องของรูปแบบเอ่อการวางแผนการเงิน การใช้จ่ายเงิน การเก็บออมหรืออะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องมีการปรับแผนนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้นไปอีกนะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วเงินเนี่ยมันจะเริ่มมาแล้วนะ เริ่มเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะสบายมากขึ้น ความรักนะอาจจะมีเครียดเล็กน้อยนะไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะความรักคนโสดเองนะรักใครชอบใครก็จะออกแนวผิดหวังนะมันเหมือนกับว่ามันไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังอ่ะบางท่านมีแอบรักแอบชอบแอบมองไงมันก็จะไม่เป็นอย่างที่เราหวังเท่าไหร่ นะบางท่านมีคนมาชอบแต่เราเองเรายังวุ่นวายใจกับเรื่องราวเก่าๆยังคิดถึงวนเวียนอดีตอยู่ยัง move on ไม่ได้ก็ต้องพยายามที่จะอดทนแล้วก็พยายามมองในแง่ดีว่าอนาคตมีสิ่งดีๆรออยู่นะคะ อดีตอะปล่อยได้ก็ปล่อยเนาะ คนมีแฟนมีคู่นะคะต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้งการมีปัญหาความไม่เข้าใจหรือบางทีไม่ทะเลาะแต่ว่ารู้สึกไม่พอใจไม่มีความสุขอาจจะมีความเครียดบางอย่างเกี่ยวกับความรักเหมือนกับว่าเออแฟนทำอะไรทำไมเขาทำแบบนี้ทำไมเขาไม่ทำแบบนั้นประมาณเนี้ยมันอาจจะเป็นปัญหาแค่เฉพาะวันนี้เนาะเราก็ต้องพยายามใจเย็นๆนะประคับประคองไปก่อนแล้วเดี๋ยวเออหวังว่าพรุ่งนี้มันจะดีขึ้นนะคะ เรื่องของสุขภาพมาไม่ดีเท่าไหร่เนาะวันนี้เรื่องงานเรื่องความรักรวมถึงสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสุขภาพของคนเกิดวันพุธนะคะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนกันนะคะอาจจะล้มหมอนนอนเสื่อนะหรือมีการบาดเจ็บอุบัติเหตุอะไรต่างๆนานาก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิตนะในเมื่อเรารู้สึกเหมือนกับว่าเออวันนี้ฉันดวงไม่ดีนะฉันอาจจะเออตื่นเช้ามาอาจทำบุญตักบาตรเนาะอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรไปเออเราก็จะสบายใจเอาฉันทำบุญละและที่ก็เพิ่มความระมัดระวังมีสติในการกระทำการต่างๆนานานะคะอ่ะโอเคให้กำลังใจคนเกิดวันพุธนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีเลขนำโชคของคุณนะคะแปดแปดค่ะแปดแปด เรื่องการงานวันนี้ไม่ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่เบื่อเบื่อเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็รู้สึกว่าไม่พออกพอใจไปซะทุกอย่างจริงๆงานคุณมันก็โอเคมันก็ยังไปได้ดีอยู่เนาะเพียงแต่ว่าด้วยสภาพจิตใจของเราหรือบางทีความคาดหวังเรานะบางท่านยังคิดว่าหรือฉันจะไปสมัครงานใหม่เอ๊ะหรือว่าฉันจะไปทำอะไรอย่างอื่นนะรู้สึกว่ามันไม่โอเคตรงเนี้ยนะต้องใจเย็นๆใจร่มๆนะคะรอตัดสินใจเรื่องของการงานถ้าใครที่ที่ไม่พอใจอะเนาะที่อยากจะออกอยากจะไป นะรอตัดสินใจในวันที่เราสภาพจิตใจดีกว่านี้นะคะคือวันนี้อะไรมันก็ไม่ถูกใจคุณทั้งหมดนั่นแหละมันอาจจะตัดสินใจผิดพลาดได้นะคะประคับประคองงานไปก่อนเนาะนะนอกจากใครที่คิดว่าเออได้งานใหม่แล้วแม่หมอเนี่ยดีมากไปสมัครงานเขารับแล้วเนี่ยก็ลุยได้นะคะ ทีนี้ในส่วนการเงินยังดีอยู่นะคะนะคุณเองบริหารจัดการหรือวางแผนได้ดีนะวันนี้ถ้าได้พูดคุยเจรจาเรื่องเงินเงินทองทองนะคุณจะมีความน่าเชื่อถือมากนะไปติดต่อประสานงานเรื่องเงินไปได้เลยนะคะวันนี้ถือว่า มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนความรักจะนิ่งๆหน่อยนะอึดอัดพอสมควรคนโสดเองนะอาจจะไม่มีเวลาสำหรับใครเลยนะคะมันดูนิ่งดูไม่เป็นอย่างที่คิดนะคะถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกเหมือนว่าเอ๊ะคุณแอบชอบคนนี้ฉันจะไปบอกรักเขาดีไหมวันนี้จะได้คุยกับเขาไหมไม่ได้คุยหรอก <laughs> คือมันออกแนวผิดหวังเพราะฉะนั้นเราต้องไม่คาดหวังเรื่องความรักเราก็จะได้สบายใจมากขึ้นเนาะคือไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังนะอายุของเราแบบนี้แหละนะ ในส่วนของคนที่มีแฟนมีคู่ก็จะอึดอัดหน่อยเนาะมันอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเออมันมันอึดอัดมันรู้สึกว่ามันมันทุกข์มากกว่าสุขอะแต่ยังไปไหนไม่ได้นะคุณก็ยังต้องอดทนอยู่ในความรักความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นก็ต้องปล่อยวางนะคะปล่อยวางมันอาจจะมีปัญหาจุกจิกระหว่างคุณกับแฟนก็หวังแต่ว่าเรานิ่งๆเงียบๆไปก่อนไม่ต้องคุยไม่ต้องเคลียร์ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นวันนี้เดี๋ยวรอวันต่อไปวันไหนที่มันแบบว่าเออเรื่องดีๆหน่อยเรื่องความรักก็ค่อยพูดค่อยคุยกันนะคะ เรื่องของสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีค่ะถ้าจะมีเจ็บไข้ได้ป่วยก็เล็กๆน้อยๆนะคะในเรื่องของอาการปวดเมื่อยหรือจากการทำงานความเครียดความ ความมุ่งมั่นหรืออะไรคือทำงานเยอะอย่างเงี้ยนะก็จะมีพวกปวดหัวปวดบ่าปวดไหล่อะไรแค่นี้เล็กๆน้อยๆนะคะจากการทำงาน คนเกิดวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันศุกร์ เจ็ดสามห้าค่ะเจ็ดสามห้าเรื่องการงานนะวันนี้ฟุ้งซ่านนะอันนั้นฉันก็อยากทำเอ๊ะหรือฉันจะทำอันนี้ไอเดียคุณร้อยแปดพันเก้าแต่ว่ายังไม่ได้ลงมือจริงจังสักอย่างทุกอย่างต้องรอรอความพร้อมรอบทสรุปรออะไรหลายๆอย่างแล้วก็รอให้คุณเอาจริงเอาจังมากกว่านี้มันมีแต่ความคิดอะค่ะมันมันมันไม่ได้ลงมือจริงจังแล้วความคิดก็ค่อนข้างฟุ้งซ่านด้วยดังนั้นแนะนำคนเกิดวันศุกร์วันนี้ตั้งสติทำงานในหน้าที่คุณให้ดีที่สุดก่อนนะคะนะในขณะแผนการของคุณคุณต้องลิสต์ออกมาให้ชัดเจนนะคะข้อดีข้อเสียสิ่งไหนที่มันจะเป็นไปได้จริงแล้วคุณสามารถที่จะลงมือจริงจังโปรเจกต์ไหนได้บ้างนะคะก็เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ก่อนนะคะ ใจเย็นๆใจร่มๆแล้วก็นิ่งๆมีสติค่ะแต่มันไม่มีอะไรเสียหายนะเพียงแต่ว่าบางทีกลัวว่าคุณจะทำงานแบบมันมันเลื่อนลอยเดี๋ยวอาจจะขาดความรอบคอบนะคะ ในส่วนการเงินนะยังดีอยู่เนาะอาจจะต้องคือตรงจริงตอนนี้เงินทองมันก็ไม่ได้เดือดร้อนแหละแต่ว่าตัวคุณเองคุณอาจจะต้องมองไปที่อนาคตที่ไกลออกไปว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่ารายรับเราอยู่ประมาณเนี้ยเราเราต้องทำอะไรอย่างอื่นมากขึ้นไหมเพื่อให้เงินมากขึ้นเพราะเราไม่รู้ว่ารายจ่ายในอนาคตจะเป็นยังไงมันมีความไม่แน่นอนอยู่ในอนาคตเพราะฉะนั้นอาจจะต้องวางแผนจะขยับขยายทำโน่นทำนี่เพิ่มเติมเพื่อให้ได้เงินมากขึ้นนะคะ เรื่องของความรักไม่ค่อยสบายใจคนโสดเองวันนี้ก็อาจจะวุ่นวายใจกับเรื่องราวเก่าๆหรือบางทีมีคนมาชอบมีคนอยากจะมาคุยแต่คุณเองคุณก็ยังรู้สึกมันมันวนเวียนไปเรื่องราวเก่าๆเอ๊ะถ้าฉันคุยกับคนใหม่จะผิดหวังเหมือนเดิมไหมแต่ฉันยังไม่ลืมคนเก่าเอออะไรมันเป็นวันที่สภาพจิตใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตั้งสติเนาะหาอะไรสนุกสนุกทำคุยกับคนใหม่ๆดีกว่าเนาะมันมีอนาคตดีๆรออยู่ข้างหน้าอยู่นะคะคนโสดไม่ต้องเหงาหงอยไปค่ะ คนที่มีแฟนมีคู่ก็จะเหงาหงอยเหมือนกัน เออ บางทีแฟนไม่ค่อยได้คุยกัน บางท่านอยู่ห่างอยากคุยไม่ได้คุยอยากเจอไม่ได้เจอ บางท่านอยู่ใกล้แต่ก็เอ๊ะเหมือนไม่ได้รับความสนใจสักเท่าไหร่ มันดูเฉยเมยยังไงก็ไม่รู้นะ เหงาเหงาไม่ต้องไปคิดมากคิดเยอะนะ ก็พยายามพูดคุยนะ เราเองเราก็เออแฟนไม่มีเวลาเราก็ส่งข้อความนะไปแบบว่าเออเนี่ยเออคิดถึงนะทำงานดีๆนะอะไรแบบนี้เนาะ เออก็จะได้ทำให้สบายใจมากขึ้นนะคะ สุขภาพนะวันนี้ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะคุณแข็งแรงแต่บางทีวันนี้อาจก็จะอาจจะมีบาดเจ็บมีเจ็บเนื้อเจ็บตัวบ้างนะคะก็อาจจะเป็นช่วงขาช่วงเข่าข้อเท้านะบางทีเตะโน่นชนนี่นะหกล้มนะโดยที่บางทีเพราะว่าเราประมาทแล้วก็ขาดความระมัดระวังนะคะ เล็กๆน้อยๆค่ะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันเสาร์นะคะ สองหนึ่งหกหนึ่ง สองหนึ่งหกหนึ่ง คนเกิดวันเสาร์วันนี้การงานดีมาก เป็นวันของความสำเร็จ เป็นวันของชัยชนะ เป็นวันของสิ่งที่คุณรอคอย ไอ้ที่ทุ่มเทมาทั้งหมดน่ะ มันจะชัดเจน แล้วก็ทุกอย่างมันจะ แม่หมอมองว่ามันมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะ เรื่องดีข่าวดี หรือบางท่านถ้าคิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆ ก็ทำได้เช่นเดียวกัน มันจะมีช่องทางในเรื่องของการงานใหม่ๆเข้ามานะคะนะอาจจะต้องเน้นในเรื่องที่เกี่ยวกับต่างประเทศ เน้นทางออนไลน์นะคะ เน้นอะไรที่มันแบบว่าเออมันทันสมัยอยู่ทุกวันเนี้ยนะอะไรที่เขาฮิตๆกันน่ะทำได้นะมันเหมือนกับว่ามันเป็นจังหวะใหม่ๆที่เปิดแล้วเนาะก็เอาเป็นว่าวันนี้เป็นวันของความสำเร็จของคนเกิดวันเสาร์ก็แล้วกันค่ะ ความสำเร็จชัยชนะสิ่งที่รอคอยที่ทุ่มเทมานะคะ เรื่องของการเงินนะการเงินเธอถือว่ามีใช้มีจ่ายนะคุณเองส่วนใหญ่ก็ใช้จ่ายในการแบบว่าเออไปพบปะสังสรรค์เอ่อออกงานเข้าสังคมอะไรพวกนี้ก็จะจ่ายเยอะหน่อยแต่ว่าสิ่งที่ได้กลับคืนมาคือบางทีคุณก็จะได้ connection ใหม่ๆมันจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะที่จะให้หาเงินหาทองได้มากขึ้นก็ถือว่าดีไปอีกแบบนะคะเดือดร้อนยังมีคนช่วยเหลือนะมีแต่คนรักมีแต่คนเอ็นดูพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือคุณค่ะ ความรักความรักถือว่าอย่างคนโสดเองมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ๆนะวันนี้ไม่ว่างแน่นอนค่ะจะเจอใครบางคนที่แบบว่ามีเสน่ห์แล้วคุณคุยกับเขาแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณชอบมันมีแรงดึงดูดยังไงก็ไม่รู้นะฉันอยากคุยฉันชอบแต่ถามว่ามันจะไปในระยะยาวไหมต้องดูกันไปก่อนนะคะเพราะว่าบางทีคนที่มาคุยบางทีอาจจะเราคุณอาจจะเจอคนเจ้าชู้หรือเอ่อคุณเองอาจจะเป็นฝ่ายที่เจ้าชู้เองก็ได้ฉันคุยหลายคนฉันรู้สึกว่าเออมันมีความกระตือรือร้นเรื่องความรักยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ว่าก็อาจจะเอ่อต้องดูกันไปในระยะยาวแหละนะบางทีเจ้าชู้กับเจ้าชู้คุยกันนะเออทุกอย่างมันสนุกไปหมดแต่ว่าไม่รู้จะสานสัมพันธ์ต่อได้หรือเปล่านะคะ แต่อย่างน้อยวันนี้ก็ไม่รู้สึกดีแหละ คนมีแฟนมีคู่นะคะนะวันนี้ต้องมีเวลาให้กันหน่อยเนาะนะต้องพูดต้องคุยนะคะเจอกันได้ก็เจอหรือมีอะไรที่มันเอ่อเซอร์ไพรส์นะให้มันหวานขึ้นให้มันแบบตื่นเต้นหวือหวานะคะเหมือนกับว่าหัวใจเต้นแรงขึ้นหน่อยนะนะไพ่ออกมาลักษณะนี้มันบ่งบอกว่าเอ๊ะความรักความสัมพันธ์คุณมันจืดชืดเกินไปหรือเปล่านะคะแฟนคุณรออะไรดีๆจากคุณอยู่ไหมนะรอความสัมพันธ์ที่มันมีชีวิตชีวามากกว่านี้นะก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนนะลองดูนะคะ เซอร์ไพรส์กันหน่อยแต่สุขภาพไม่ค่อยดีนะวันนี้ต้องเพิ่มความระมัดระวังนะคะใครที่จะต้องเดินทางใช้รถใช้ถนนหรืออะไรพวกนี้นะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องอุบัติเหตุนะอาจจะมี เล็กน้อยหรือรุนแรงอะไรก็ตามแต่มันก็อยู่ที่ดวงเราด้วยนะเพื่อความสบายใจนะคะนะทำบุญตักบาตรนะคะหรือบางทีเราอาจจะ วิธีแก้เคล็ดก็คือจัดบ้านใหม่เออย้ายโต๊ะย้ายเตียงหรือบางทีซ่อมแซมอะไรที่มันแบบว่าเออสึกหรอในบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะลองลองดูนะคือการ การทำอะไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลงในบ้านเราเนี่ยหรือซ่อมแซมสิ่งต่างๆเนี่ย มันจะทำให้แบบว่ามันเป็นการแก้เคล็ดเออทำให้ร้ายกลายเป็นดีได้นะคะอ่ะเพื่อความสบายใจของเราลองดูเนาะ เรียบร้อยนะคะดวงประจำวันพุธที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะขอให้เจอวันที่ดีมีความสุขค่ะพรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่วันนี้แม่หมอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ